โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่า วังน้ำเย็นนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะ แล้วก็มาทำโรงทานในวันฉลองครบรอบอายุของพระอาจารย์สุริยันนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ปีนะครับ โอเคนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้มาทำโรงทานในส่วนของ First นะฮะ มีทั้งกาแฟ มีทั้ง ไฟเบอร์และโกโก้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกล้องมุมนี้นะครับ กลับได้ไหมเอ่ย โอเค ดูนะฮะ นี่เลยครับ แสงนิดนึง แสงเยอะนิดนึงครับ ตอนเช้าๆอยู่ครับ ตอนนี้ประมาณประมาณเอ่อช่วงเก้าโมงนะฮะ เก้าโมง โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ นี่นะท่าน ซี อี โอ ครับ ซี อี โอ เก๋ครับ สุริสุริยาวิชาพงศ์ครับ นวลด้วยนะครับ พี่แดง ปวริศบุรพินิโชตินะครับ พี่พัฒน์นะฮะ พี่พัฒน์วิทยา นะครับ ก็มาร่วมกันแล้วก็ในส่วนของพี่พี่ฝนด้วยนะฮะ นวลเพนนะ วัด
พรเพน
วันเพนนะวันเพนนะเออ นะฮะ นะครับ วันนี้จะมีในส่วนของโปรยโปรยเงินทั้งหมด สองล้านด้วยนะครับ ฉลองวันเกิดของท่าน สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ที่วัดป่า วังน้ำเย็นครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีคลิป อีกมุมหนึ่งนะฮะให้ดูด้วยนะครับ สาธุสาธุร่วมกันนะครับสำหรับมหาโรงทานใหญ่วันนี้ ของ ของ First Success เรา Success More นะฮะ ก็เป็นโอ้โหวันนี้เต็มที่เลย นะฮะสวัสดีครับผม <laughs>